ต่อไปเรื่องที่สิบสี่ เรื่องอุคเสนวัตถุนะเรื่องนายอุคเสนะ นะนายอุคเสนนี้ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะอุคเสนจำได้บ้างไหมเนี่ย ผ่านไปไม่นานเท่าไหร่นักเนี่ยนะ ถ้าผ่านไปนานๆนี่อาจจะจำไม่ได้ถ้าผ่านไปไม่นานนี่จำได้บ้างไหมเนี่ยนายอุคเสนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่กี่เดือนที่แล้วนี่แหละที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มี สาวสวยที่มาฟ้อนรำแล้วก็มาเล่นกายกรรมนะ มาเล่นกายกรรมที่เมืองแล้วเขาก็ตกหลุมรักคนนี้เขาเป็นลูกเศรษฐี นะ พอรักเขาเรียบร้อยแล้วก็ บอกคุณพ่อว่าคุณพ่อครับผมรักลูกสาวของนักกายกรรมครับไปเอามาเป็นภรรยาผมหน่อยว่างั้นนะพ่อก็เอาแล้วส่งพ่อสื่อแม่สื่อไปเลยเอาเงินไปโปะเลยแต่เขาไม่ยอม นะเขาไม่ยอมก็บอกว่าจะยอมก็ต่อเมื่อไปกับเขาเท่านั้นลูกชายเศรษฐีก็รักเขาเหลือเกิน <laughs> ทิ้งตำแหน่งเศรษฐีเลยไป อยู่กับพวกเล่นกายกรรมนะอย่างนี้พอไปอยู่กับพวกเล่นกายกรรมภรรยาก็เล่นกายกรรมพ่อตาแม่ยายเล่นกายกรรมตัวเองก็ไป หาหญ้ามาให้ วัวกินอะไรกิน <laughs> คอยแบกคอยแบกนั่นแบกนี่แบกฉากแบกอะไรต่างๆก็โดนภรรยาดูหมิ่นเอาจนมีลูกเขาก็บอกไอ้ ไอ้ลูกคนที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดูหมิ่นก็เลยโมโห พอโมโหตัวเองก็เลยฝึกฮึดขึ้นมากลายเป็นนักกายกรรมเองเลยทีนี้เก่งกว่าเมียอีกเก่งกว่าภรรยาอีก เออนั่นแหละนั่นแหละ นึกได้ยัง เออนะผ่านไปไม่นานนี่เองนายอุกเสน นะตอนหลังก็เลยคิดว่าเอาละเรา เล่นกายกรรมเก่งแล้วก็เลยจะกลับมาเล่นที่บ้านเล่นโชว์ให้ญาติพี่น้องดูนะอย่างนี้ในวันนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงทราบว่าเดี๋ยวคนนี้จะได้เป็นพระอรหันต์ที่ปลายไม้นั่นแหละนะ ก็เลยเสด็จออกมานะเขาก็ส่งข่าวมาบอกญาติพี่น้องบอกเพื่อนฝูงมิตรสหายว่าเดี๋ยวผมจะไปแสดงศิลปะนะ บอกเวลาบอกวันเรียบร้อยเขาก็มาเลยตั้งเวทีเรียบร้อยพระพุทธเจ้าก็ออกมาเหมือนกัน ชนทั้งหลายเขาก็มองแต่พระพุทธเจ้าไม่มองนายนี้เขาก็เลยเสียใจ นะนั่นแหละเคยเล่าแล้วใช่ไหมอ่าจำได้แล้วเนาะอ่าอย่างเงี้ย จนเกิดเรื่องมาบอกว่าเนี่ยให้พระมหาโมคคัลลานะไปบอกกับเขาว่าแสดงได้เลยพระพุทธเจ้าอยากดูเขาก็เลยโอ้ยดีใจ ดีใจมากว่าพระพุทธเจ้าอยากดูก็เลยแสดงใหญ่เลยนะ แสดงนะไปสูงมากอะไรมากนะจน ท้ายที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่นู่นแหละ ที่เขาแสดงกายกรรมนั่นแหละบนปลายไม้นู่นแหละนะพอบรรลุเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้วเขาก็ลงมาสบายเลยลงมาสบาย ฮะ
พ่อทำอะไร
เรื่องเขาเสียใจที่ที่ภรรยาเขาเขาอุตส่าห์ไปตามอย่างดีแล้วเขาก็มาพูดให้เขาไม่เจ็บใจอ่ะเรื่องเสียใจดีใจเออนะอย่างนี้ทำนองนี้จนฮึดสู้มาจนเป็นนักกายกรรมชั้นยอดเนี่ยนะพระพุทธเจ้าก็เทศเรื่องนี้แหละ เรื่องดีใจเสียใจนี่แหละ ก็เป็นสัจธรรมที่เขาเจออยู่แล้วความทุกข์ต่างๆในใจของเขาที่เป็นลูกเศรษฐีแล้วก็โอ้โหมาถูกดูหมิ่นอยู่เนี่ยนะอย่างนี้เขาก็ เข้าใจในทุกข์จนบรรลุเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา นะที่ปลายไม้เลยแล้วก็เดินลงมาสบายนะอย่างนี้ตอนหลังก็เลยมาขอบวชกับพระพุทธเจ้าเพื่อนภิกษุก็เลยถามว่าตอนลงมานี่กลัวบ้างไหมครับอยู่เท่าสูงเลย บอกว่าไม่มีความกลัวอะไรเลยเขาก็เลยหาว่า พูดอวดอุตริมนุสธรรมพระพุทธเจ้าก็เลยรับรองให้ว่า จะกลัวได้ยังไงก็เป็นพระอรหันต์แล้วนะอย่างนี้คือนายอุกเสน
เขาทำกายกรรมเขาต้องมีสมาธิมาก
ใช่แล้วนะอย่างนี้นะครับทำนองนี้นะ อันนี้ นี่เรื่องของนายอุกเสนพูดให้ฟังย่อๆนะตอนนี้ก็จะเป็นอีกคาถาหนึ่งตอนนี้ท่านก็เป็น พระอรหันต์เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะก็ได้ กล่าวถึงท่านผู้มีคุณธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นพราหมณ์ท่านหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาบาลีข้อสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันก่อนนะครับ สัพพะสังโยชนังเฉตวา โยเวนะปริตัสสติ สังคาติคังวิสังยุตตัง ตะมหังปรูมิพรามนัง นะอันนี้ก็เป็นคาถานะครับคำแปลคร่าวๆก็อยู่หน้าที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบแปดอุคเสนวัตถุเรื่องนายอุคเสนะนะท้ายที่สุดเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนานะครับ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ข้อสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ตัดสังโยชน์ได้หมดสิ้นไม่สะดุ้ง ผู้ล่วงกิเลสเครื่องข้องได้ ผู้ปราศจากโยคะเราเรียกว่าพราหมณ์นะครับอันนี้ก็ เป็นพระคาถาในเรื่องนี้ก็กล่าวถึงคุณสมบัติของพระอรหันต์เช่นเดียวกันโดยปรารภเรื่อง ท่านอุกเสนะเป็น ตัวอย่างหรือว่าเป็นตัวแทนในเรื่องนั้นนะครับ ท่านก็มีฟุตโนตไว้ให้ ผู้ตัดสังโยชน์ได้หมดสิ้นไม่สะดุ้งนะฟุตโนตสามคำว่าไม่สะดุ้งหมายถึงไม่สะดุ้งหวาดกลัวเพราะตัณหาก็คือไม่มีตัณหานั่นแหละคำว่าไม่สะดุ้งก็คือไม่มีตัณหาอันเป็นเหตุให้สะดุ้งนะอย่างนี้นะ ฉะนั้นอย่างพวกเราถึงไม่สะดุ้งเขาก็ถือว่าสะดุ้งอยู่เพราะยังมีตัณหาเป็นเหตุให้สะดุ้งนะฉะนั้น เวลาพูดเป็นคำกับสภาวะเนี่ยเราต้องเข้าใจแบบแบบแบบหลายๆชั้นเดี๋ยวท่านจะค่อยๆอธิบายไปฉะนั้นเวลาเราอ่านเรียนจากบาลีเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจภาษาของเขาที่เขาใช้ นะ อย่างนี้เราจะเอาเป็นคำแปลมาเลยไม่ได้ ก็จะมีสภาวะรองรับอยู่ว่าหมายถึงอะไรอย่างนี้ คำว่าเป็นคนไม่สะดุ้ง เขาหมายถึงว่าคนนั้นน่ะไม่มีตัณหาที่เป็นเหตุให้สะดุ้งแล้วนั่นเองก็หมายถึงพระอรหันต์อย่างนี้พอเข้าใจไหม คำว่าเป็นคนไม่โกรธก็หมายถึง ไม่มีโทสะที่เป็นเหตุให้โกรธเกิดขึ้นได้แล้วด้วยอำนาจของอนาคามิมรรคตัดความโกรธออกไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเรียกว่าผู้ไม่โกรธอย่างนี้นะไม่ใช่ทุกท่านที่นั่งอยู่นี่นะไม่มีใครโกรธสักคนใช่ไหม ก็ไม่เรียกว่าผู้ไม่โกรธนะตรงนี้นะ นะ ไอ้อันนี้หมายถึงว่าเหตุการณ์ยังน่าพอใจอยู่นะถ้าไม่น่าพอใจขึ้นมาก็ตัวใครตัวมันแล้วประมาณนั้นนะอันนี้มันก็คนละอย่างกันนะครับ อ่าทีนี้มาดูบาลีแต่ละคำนะครับ ข้อสามร้อยเก้าสิบเจ็ดสัมมะสังโยชนังเฉตวาโยเวนะปริตัสสติสังฆาติคังวิสังยุตตังตัมมหังปรูมิพรามนัง บุคคลใดที่ตัดได้แล้วซึ่งสังโยชน์ทั้งปวงสัพพะสังโยชนังสังโยชน์ทั้งปวง สังโยชน์มีสิบนะสังโยชน์สิบ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลปตะปรามาสกามราคะปฏิฆะ รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาอันนี้ควรจะจำให้ได้เนาะ พอจำได้แล้วเราจะได้เรียนสบายขึ้นนะอาจารย์ก็จะได้สบายขึ้น ไม่ไม่ใช่เขียนให้ตลอดมันก็จะไม่สบายสักทีมันติดติดขัดขัดเรื่อยนะต้องลุกขึ้นเขียนกระดานมันก็ติดขัด นะต้องจำไว้ทีนี้เชตวาก็คือตัดเราก็ต้องไปเรียนเรื่องมรรคมาตัดสังโยชน์ไหนมรรคไหนตัดสังโยชน์ไหนอีกนะ ตัดนะบุคคลใดตัดได้แล้วก็คือแสดงว่ากล่าวถึงบุคคลนั้นมีมรรคขึ้นมาแล้วตัดสังโยชน์ทั้งหมดก็แสดงว่ามีสี่มรรค ทีนี้มรรคทั้งสี่มรรคเขาจะทำกิจในการตัดสังโยชน์คนละอันกันโสดาปัตติมรรคก็ตัด สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส สกทาคามิมรรคก็ตัดกามราคะปฏิฆะที่หยาบๆอนาคามิมรรคตัดกามราคะปฏิฆะที่ละเอียดทั้งหมดแล้วก็อรหัตมรรคตัดรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา อันนี้เราต้องจำไว้เนี่ย คำว่าเชตวานะหมายถึงมรรคสี่นะอย่างนี้ไหมบุคคลใดตัด สังโยชน์ทั้งปวงในความหมายมันอีกอันหนึ่งคำมันเป็นอีกคำหนึ่งความหมายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างนี้แต่ถ้าเราค่อยๆเรียนไปแล้วเราก็เข้าใจแล้วนะ เชตวาก็คือมรรคนั่นเอง มรรคทำหน้าที่ตัดสังโยชน์ทีนี้ท่านบอกสังโยชน์ทั้งปวงก็แสดงว่า มีสี่มรรคนะแต่ละมรรคก็จะทำกิจของตนของตนไป อรหัตมรรคทำกิจในการตัดสังโยชน์เบื้องสูงเท่านั้นนะไม่ได้ทำกิจตัดสังโยชน์เบื้องต่ำนะ โสดาปัตติมรรคก็ทำกิจตัดอันนี้เท่านั้นแต่ละมรรคเขาทำกิจของเขาตาม กิจตามงานนั้นๆนั้นๆไปอย่างนี้นะ บุคคลใดตัดสัญโยชน์ทั้งปวงได้แล้วนะและเป็นผู้ที่ไม่สะดุ้งนะณปริตัสสติและย่อมไม่สะดุ้ง ปริตัสสติแปลว่าสะดุ้งนะณก็ย่อมไม่สะดุ้ง ไม่สะดุ้ง คำว่าสะดุ้งเมื่อกี้เขาก็อธิบายไว้แล้วท่านได้อธิบายไว้แล้วตามอรรถะก็คือไม่มีตัณหาเป็นเหตุให้สะดุ้ง เวลาแปลเนี่ยแปลว่าไม่สะดุ้งแต่ความหมายคือ ไม่มีตัณหาเพราะตัณหานี้จะเป็นเหตุให้เกิดความสะดุ้ง นะที่พวกเราสะดุ้งอยู่ หวาดกลัวอยู่กลัวตายกลัวเจ็บกลัวปวด กลัวเป็นนั่นกลัวเป็นนี่กลัวอะไรต่อมีอะไรนี้เพราะมีตัณหาคือความรักตัว พอรักตัวก็กลัวตาย กลัวสุนัขกัดกลัวนั่นกลัวนี่กลัวเขาด่ากลัวเขาว่าคือมันรักตัวแหละรักหน้าของตัวมันก็เกิดความสะดุ้งหวั่นไหว นะอย่างนี้สะดุ้งนะ คำว่าไม่สะดุ้งก็คือไม่มีตัณหาเนี่ยเห็นไหมความหมายก็คือไม่มีตัณหาทีนี้ไม่มีตัณหาในที่นี้ก็เจาะจงไปที่คนเดียวเลยคือพระอรหันต์เลยทีนี้นะเพราะคนไม่มีตัณหาคือพระอรหันต์ด้วยอำนาจของอรหัตตมรรคนะ เราเรียกซึ่งบุคคลนั้น เราคือพระพุทธเจ้านะตมหังตังอหังอหังคือเราตถาคตนี่ ย่อมเรียกซึ่งบุคคลนั้นสังฆาติคังผู้ที่ล่วงกิเลสที่เป็นเครื่องข้องได้แล้วสังฆะแปลว่ากิเลสที่เป็นเครื่องข้อง กิเลสที่เป็นเครื่องข้องจะมีอยู่ห้าตัว มีอะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหมพอจำไม่ได้ก็จะเป็นภาระของอาจารย์ <laughs> กิเลสที่เป็นเครื่องข้องราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิห้าตัวนะกิเลสที่เป็นเครื่องข้อง นะ ท่าน ตอนนี้ข้ามได้เรียบร้อยแล้วนะสังฆะแปลว่ากิเลสเครื่องข้องอติคังอติคะเนี่ยอติคมะก็คือข้ามได้เรียบร้อยแล้วด้วยอำนาจของอรหัตตมรรคนะหรือว่าเราเอากิเลสที่เป็นเครื่องข้องห้าตัวนี้เป็นตัว พิจารณาว่าตัวไหนข้ามด้วยมรรคอะไรเราก็ไปอ่านเอาหรือไปศึกษาเอา ราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิเขาเรียกกิเลสเป็นเครื่องข้อง กิเลสสังฆะนะกิเลสเป็นเครื่องข้อง วิสังยุตตังนะ ไม่มีกิเลสที่เป็นเครื่องประกอบกิเลสที่เป็นเครื่องประกอบมีเท่าไหร่ครับ มีสี่คือโยคะสี่นั่นเองเรียกว่ากิเลสเครื่องประกอบโยคะสี่เนี่ยวิสังยุตตังสังยุตตังกิเลสที่เป็นเครื่องประกอบวิคือไม่มีไม่มีกิเลสที่เป็นเครื่องประกอบสี่อย่าง ไม่มีโยคะสี่ กามโยคะ
โมฆะ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ห่วงน้ำ อันนี้โยคะ โอคะเป็นห่วงน้ำกิเลสเหมือนห่วงน้ำโยคะกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ ในการจุติและปฏิสนธิเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆนะประกอบกิเลสเครื่องประกอบ โอคะ เป็นกิเลสเพียงดังห่วงน้ำ โยคะเป็นกิเลสที่เป็นเครื่องประกอบ ระหว่าง ภพสู่ภพจุติและปฏิสนธิเชื่อมกันไปเรื่อยๆ ประกอบไว้ในภพต่างๆมีสี่เหมือนกันแต่คนละชื่อคนละอาการกัน โยคะในที่นี้กล่าวถึงกิเลสโยคะนะ กามโยคะภวโยคะ ทิฏฐิโยคะอวิชชาโยคะ นะครับ เราเรียกผู้นั้นแหละว่าเป็นพราหมณ์นะครับ นี่นะ ก็เหมือนเดิมก็คือเรียกพระอรหันต์นั่นเองเพียงแต่ว่าแสดงอีกแง่มุมหนึ่ง กิเลสอื่นๆเราก็จะได้รู้จักพระอรหันต์มากขึ้นได้รู้จัก สัจจะคือพระนิพพานว่ามี อิทธิพลหรือว่ามีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนทำไมจึงเป็น ธรรมะที่พระพุทธทั้งหลายท่านว่านิพพานนี้จึงเป็นยอดสุดก็เพราะว่าถ้าถึงนิพพานหรือว่าแทงตลอดสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้หมดกิเลสทั้งหมดก็ไม่มีวัฏฏะสงสารไม่มี หมุนกลับได้ นะ กรรมสิ้นอะไรสิ้นหมดนะยิ่งใหญ่ขนาดไหนล่ะใหญ่พอที่จะทำให้อะไรสิ้นได้ประมาณนั้นนะไม่มีอันอื่นนะอันอื่นมันสิ้นไม่ได้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ ในวรรคนี้ก็จะเรียกว่าฟังดูจะง่ายนะครับฉะนั้นเวลาเราพูดถึงนิพพานเนี่ยเรียกว่ามันง่ายนะคือมันมันพูดแล้วมันจบมันพูดสั้นๆแต่มันทำยากนะ คือพูดถึงอรหันต์แล้วก็คือจบแล้วไม่ไม่มีปัญหาแล้วประมาณนั้นนะ ฉะนั้นเวลาพูดพระอรหันต์ก็ดีคุณธรรมพระอรหันต์ก็ดีพูดถึงความปล่อยความวางพวกนี้คือพูดถึงนิพพานหมดเลย พูดประกาศนิโรธสัจหมดเลยคือถึงจุดนี้แจ้งนิพพานจบสมบูรณ์เนี่ยกิเลสไม่มีทุกข์ไม่มีวัฏฏะสงสารไม่มีอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี่คือเรื่องท่านอุกเสนะนะครับต่อไปเราก็ฟังนิทานสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านเล่าไว้ในตรงนี้สั้นๆเรื่องอุกเสนะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภเศรษฐีบุตรชื่ออุกเสนะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสัพพสัญโยชนังเป็นต้น เรื่องนี้ข้าพเจ้าให้พิสดารแล้วในอรรถกถาแห่งพระคาถาว่ามุญจะ ปะเร มุญจะปุเรมุญจะปัจจโตเป็นต้นนั้นแล ในการนั้นพระศาสดาเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระอุกเสนย่อมกล่าวว่าเราไม่กลัวชรอยว่าจะพยากรณ์พระอรหัตผลด้วยคำไม่จริง จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้เช่นกับบุตรของเรามีสังโยชน์อันตัดได้ขาดแล้วย่อมไม่กลัวเลยดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า สัมมะสังโยชนังเฉตวาโยเวนะปริตัสสติ สังฆาติคังวิสังยุตตังตะมหังบรูมิพรามนังแปลความว่า ผู้ใดตัดสังโยชน์ทั้งปวงได้แล้วย่อมไม่สะดุ้งเราเรียกผู้นั้นผู้ก้าวล่วงกิเลสเครื่องข้องได้ ผู้หลุดพ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ดังนี้ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลเรื่องอุกเสนะจบ นะ ถ้าเราสังเกตดูนะ ญาติโยมสมัยโบราณก็ดีพระสมัยโบราณก็ดีนี่ เวลาใครพูดเกี่ยวกับไม่มีกิเลสไม่มีความกลัวไม่มีความตกใจเนี่ยเขาจะไม่เชื่อง่ายๆนะเพราะภาษาของเขาคำว่าไม่กลัวเนี่ยหมายถึงไม่มีความกลัวเกิดขึ้นและต้องมีมรรคด้วยเขาเข้าใจแบบนี้ นะพอเขาเข้าใจปุ๊บพอบอกว่าผมเดินลงมาโดยไม่กลัวเลยครับเนี่ย เออคนนี้พยากรณ์ตนว่าเป็นอรหันต์แล้วมั้งคนนี้เขาเขาเข้าใจเลยเขาต้องรีบไปถามพระพุทธเจ้าเลยเพราะคำของเขาเขาใช้คำเท่านี้ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้หมายถึงเท่านี้เขาหมายถึงอีกแบบหนึ่ง พอเข้าใจไหม แต่ภาษาเราเนี่ยให้ผมเดินลงมาไม่กลัวทำไมอ่ะผมพุทโธตลอดมันก็พอได้ไหมภาษาไทย แต่ของเขาไม่ได้ถ้าใช้คำว่าเดินลงมาแล้วไม่กลัวเขาจะหมายถึงคนนี้จะต้องมีมรรค อย่างน้อยต้องอนาคามิมรรคเกิดความหมายของเขาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม ฉะนั้นเวลาที่ที่เราสังเกตดูเวลาที่ใครพูดเกี่ยวกับเรื่องผมไม่มีความรักแล้วครับ นะ อ้าวท่านไม่ไปหา อาจารย์อีกหรือ ไม่ไปหาอาจารย์ใช่ไหมอย่าง ท่านที่เป็นคนยากจนมาก่อนนะแล้วก็เอาไถวางไว้เอาผ้าเก่าๆวางไว้ นะเป็นคนยากจนขอทานเขากินมาก่อน มีพระภิกษุใจดีให้มาบวชพออยากจะสึกก็เลยไปหาอาจารย์ ก็คือผ้าขี้ริ้วนะ <laughs> จะกลับไปขอทานเขากินอีกใช่ไหมไปหาอาจารย์แล้ว กลับไปกลับมาหลายๆรอบเพื่อนภิกษุ แซวบอกว่าวันนี้ท่านไม่ไปหาอาจารย์แล้วเหรอวันนี้
องค์นี้ก็ยังสึกตั้งหลายหน
นะ อ่านั่นแหละนะ ท่านก็บอกว่าผมไม่ไปแล้ว นะ ตอนที่ผม ยังต้องการอาจารย์อยู่ผมก็ไปตอนนี้ผมไม่ต้องการอาจารย์แล้วสบายแล้วผม พูดเท่านี้เขาก็รู้ว่าอ๋อคนไม่ต้องการอาจารย์เนี่ยก็คือพระอรหันต์ความหมายของเขาจะลึกซึ้งนะเขาก็เข้าใจว่าเอ๊ะคนนี้นี่พยากรณ์อรหันต์แล้วมั้งก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ เนี่ยคนนี้พูดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับคำของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะก็จะไม่เหมือนภาษาไทยซะทีเดียวนะเวลาแปลออกมาก็ความหมายจึงเป็นแบบไทยยังไม่ได้นะจะบางส่วนก็ได้อยู่แต่บางส่วนเนี่ยจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเราก็ต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆเข้าใจภาษาของเขาด้วยนะ โดยหลักก็คือให้เข้าใจว่า พระคาถาหรือพระธรรมเทศนาต่างๆนี้ประกาศสัจจะสี่เป็นหลักแล้วก็สอนให้เข้าใจข้อปฏิบัติคือมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นหลักเลย ส่วนอื่นๆก็จะเป็นนิทานประกอบเพื่อให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะ เอาละบรรยายวันนี้นะครับ นะก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ